สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันอังคารที่ 26 นะครับ ตุลาคม 2564 นะครับตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยดัชนีอยู่ที่ 1,635.97 จุดนะเพิ่มขึ้น 1.77 จุด คิดเป็น 0.11% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 79,324.21 ล้านบาทนะเรียกว่าวันนี้ถามว่ามีข่าวอะไรประเด็นใหม่ๆ หรือไม่ก็มีอยู่ 1 ชิ้น มีอยู่ 1 ประเด็นนั่นคือเรื่องราวของตัวเลขการส่งออกนะของเดือนกันยายนปีนี้ต้องถือว่ามีอัตราการเรียกว่าเพิ่มขึ้นถึง 17.1% นะเรียกว่าจาก เดือนเดียวกันของปีก่อนนะถือว่าเป็นอะไรที่การส่งออกที่ว่ามีการขยายตัวนะที่ดีเรียกว่าการส่งออกสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมถือว่ามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 10 นะที่ 12.1% คิดเป็นมูลค่า 1,714 ล้านดอลลาร์นะฮะเรียกว่าสินค้าที่ขยายตัวสูงสุดก็คือมียางพารานะครับ 83.6% นะผลิตภัณฑ์ มันสำปะหลังนะ 44.4% ข้าว 33.8% ผลไม้ กระป๋องนะและแปรรูป 29.3% และอาหารสัตว์เลี้ยง 23.6% นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวม ตลาดหุ้นนะครับเรียกว่าวันนี้รวมถึงทิศทางตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้เรียกว่าถ้าเกิดว่าส่งออกแบบนี้ได้ว่าได้เวลาของหุ้นส่งออกในการที่จะกลับมา comeback หรือยังในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะต่อสายไปถึงทางด้านของคุณกรพัฒน์สักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรพัฒน์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นถือว่าปิดทำการบวกเพียง 1.77 จุดนะเรียกว่ามูลค่าการซื้อขายวันนี้ 79,324.21 ล้านบาทคุณกรพัฒน์มองดูสภาพตลาดหุ้นวันนี้ถือว่ายังอยู่ในเทรนด์ที่แบบว่ายังดูดีไหมครับตรงจุดนี้ฮะ
ครับวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศของตลาดถือว่าได้รับแรงส่งจาก ภาคการส่งออกนะครับหลังจากที่ ช่วงเช้าเนี่ยเราเห็นว่าตลาดเองเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนในเชิงลบนะครับก่อนที่จะมี การรายงานตัวเลขส่งออกนะครับของเดือนกันยายนนะครับต้องบอกว่าตัวเลขของการส่งออกออกมาถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ครับผม
เป็นการเติบโตมากกว่าที่ตลาดคาดหมายไว้อันนี้ก็เป็นแรงส่งเชิงบวกนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวขึ้นมาบวกแคบๆได้นะครับ ในส่วนตัวอุตสาหกรรมการส่งออกที่ มีสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับก็จะเป็นพวก กลุ่มรถยนต์นะครับพวกอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับเคมีภัณฑ์เครื่องปรับอากาศนะคร นี่ก็ถือว่าเป็นภาพบวกตัวพวก KCE HANA NER SNC นะครับในเชิงของตัวโมเมนตัมตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ดูดีขึ้นกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งนะครับเพราะในแง่แท่งเทียนเองเนี่ยมีสัญญาณบวกเล็กๆครับผม
ครับผมในส่วนของแนวโน้มในวันพรุ่งนี้เรียกว่าตัวเลขการส่งออกดีแบบนี้ได้เวลาของหุ้นส่งออกแบบว่าจะ ขยับแข้งขยับขาหรือเปล่าครับคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆก็มีลุ้นนะครับว่าแรงส่งของตัวหุ้นส่งออกอาจจะไปต่อได้นะครับก็คงเลือกตัวที่ valuation มันสมเหตุสมผลนะครับก็คงเป็นพวก KC HANA นะครับหรือว่าพวกหุ้นอย่าง NER นะครับ NC พวกนี้ก็พอที่จะสามารถเก็งกำไรหรือว่าลงทุนได้นะครับแล้วก็ตลาดวันพรุ่งนี้ผมคิดว่า ยังคงผันผวนนะครับเพราะภาพใหญ่ยังเป็นเรื่องตัว ความเสี่ยงต่อ tapering ในสัปดาห์หน้าอยู่นะครับก็มีแนวต้าน 1,640 นะครับแนวรับก็ 1629 นะครับกับเรท 1,620 ในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่คือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนว่ามาให้ทัศนะนะครับมาให้มุมมองนะเกี่ยวกับเรื่องของภาพรวมตลาดนะรวมถึงหุ้นส่งออกนะก็มานั่งติดตามกันนะครับตรงนี้ว่าตัวเลขการส่งออกถือว่ามีการขยายตัวนะครับดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับถ้าจากคุณกรภัทรแล้วเนี่ยเราจะวันนี้จะมาถึงคิวของคุณวิลาสินีนะครับบุญมาสูงส่งนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับบริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดมหาชนนะเรียกว่าวันนี้ทางด้านของคุณ วิลาสินีนะเรียกว่าบอกว่าประเมินที่ทางตลาดหุ้นในสัปดาห์นี้นะครับต้องบอกว่าน่าจะแกว่งตัวไซด์เวย์ออกข้างนะครับโดย ยังคงขาดปัจจัยใหม่หนุนตลาดและยังต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะฮะและน้ำท่วมขังใน 17 จังหวัดนะรวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งยังคงมีการพบคลัสเตอร์ใหญ่นะครับกระจายในต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับอย่างไรก็ดีนะในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองในช่วงของ 3 เดือนนะครับมันคือเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนะที่ผ่านมาเรียกว่า มีการซื้อสุทธินี่ถึง 3.4 หมื่นล้านบาทนะแต่หากพิจารณาจากยอด 7 เดือนนะครับเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับมียอดขายสุทธิสะสมนะจำนวน 5.6 หมื่นล้านบาทนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะ WTI นะยังทรงตัวในระดับที่สูงจากการคาดการณ์อุปสงค์พลังงานที่จะเพิ่มขึ้นในช่วงของวันหยุดนะครับการผ่อนคลายข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทาง และการผลิตน้ำมันของสหรัฐที่ฟื้นตัวอย่างช้านะครับประกอบการส่งออกเนี่ยเรียกว่าส่งผลบวกต่อหุ้นกลุ่มของพลังงานที่ช่วยพยุงตลาดแม้ว่านักลงทุนยังคงกังวลต่อการที่นายเจอโรมพาเวลนะประธานเฟดเริ่มมีการหารือถึงแนวทางที่จะมีการปรับลด QE นะซึ่งทางฝ่ายวิจัยของโกเบเองเขาก็มีการประเมินกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีนะว่าในสัปดาห์นี้น่าจะอยู่ที่ 1,620 จุดถึง 1,660 จุดนะส่วนกลยุทธ์การลงทุนนะคุณวิสาสินีแล้วก็บอกว่านะครับเรียกว่าให้ลงทุนนะครับในส่วนของหุ้นอสังหาที่จะได้ประโยชน์จากทางแบงก์ชาติมีการคลายกฎ LTV นะเป็น 100% ชั่วคราวจนถึงสิ้นปี 2565 นะซึ่งทำให้หุ้นที่ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ต้องบอกเลยว่าเน้นลงทุนหุ้นอสังหาเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ PE ต่ำนะครับซึ่งทางด้านของโกเบกเขาชอบตัวของ Land and House นะ Q House AP ศุภาลัยแสนสิรินะครับ Origin นะครับพฤกษา LPN นะครับลลินกรุ๊ปนะครับส่วนหุ้นที่เกี่ยวกับพวกธีมของเรื่องของการเปิดเมืองนะครับที่วันรับนักท่องเที่ยวจาก 46 ประเทศซึ่งจะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนนะเรียกว่าหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะตัวของมิ้นเอราวัณเซนเทลนะ AWC นะ SHR นะ AOT AAV BA นะส่วนหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่มขนส่งนะครับตัวของ BEM หรือว่า BEM นะและตัวของ BTS ส่วนถ้าเป็นหุ้นกลุ่มของห้างสรรพสินค้าก็คือตัวของ CPN CRC นะ MBK ส่วนถ้าเป็นหุ้นกลุ่มร้านอาหารนั่นคือตัวของ AU นะตัวของ M นะและตัวของ Sen นะส่วนหุ้นที่เป็นกลุ่มค้าปลีกนะครับมันคือตัวของ CPO BJC นะและ Macro นะครับนี่คือมุมมองของคุณวิสาสินีถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ทางฝั่งของฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์โกเบกที่มา เรียกว่ามานำเสนอตรงจุดนี้นะครับ มาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากจะทราบว่า4หุ้นสวิงวันนี้ทางด้านของทีมข่าวเองมีการหยิบหุ้นตัวไหนต้องบอกเลยว่าโอ้โหวันนี้ถือว่าสวิงแรงจริงๆแม้ว่าตลาดจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่เกมหุ้นต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะไร้เทียมทานนั่นคือสวิงตัวแรกนี่คือตัวของ PP Prime นะหรือว่า 3PM นะวันนี้ราคาหุ้นปิดที่54สตางค์เพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 28.57% นะครับส่วนสวิงตัวที่2นะตัวของกังกรีนะหรือว่า GPI นะครับราคาหุ้นปิดที่2.40 บาทนะครับเพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 9.09% แหมก้าวหน้าก้าวหลังนะน่าตื่นเต้นนะน่าติดตามในวันพรุ่งนี้ตัวที่3นั่นคือตัวของเว็บนะครับวันนี้ volume มาแบบว่าคึกคักนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นเว็บปิดที่123 บาทนะครับเอ้ย1บาท23ตังค์นะครับเพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 10.81% ส่วนตัวที่4นั่นคือตัวของ C-Face นะฮะเรียกว่าเป็นหุ้นที่ อิงเกี่ยวกับภาคการส่งออกวันนี้ราคาหุ้นของ C-Face นะครับปิดที่4บาท18สตางค์เพิ่มขึ้น28สตางค์คิดเป็น 7.18% นี่คือช่วงของ4หุ้นสวิงที่ทางด้านของทีมข่าวมีการนำเสนอนะผมเชื่อว่านักลงทุนฟังแล้วก็นะเรียกว่าในช่วงของ หลังตลาดหุ้นปิดทำการในช่วงมีเวลาว่างก็ต้องมานั่งศึกษามาทำการบ้านนะดูเรื่องราวของปัจจัยพื้นฐานดูเรื่องราวของกราฟนะดูดิว่าเอ๊ะราคาหุ้นนี่มันขยับมาได้กี่วันทำการแล้วนะตรงจุดนี้เพื่อจะได้รู้เขารู้เราตรงจุดนั้น